นางรำ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อมิ้น กำลังเดินอยู่คนเดียวใกล้ๆโรงละคร เธอเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เธอชอบรำไทยมาก เธอมักจะมาฝึกรำที่นี่คนเดียว หลังเลิกเรียนเป็นประจำ มิ้นกำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่บนเวที เธอได้เห็นแผ่นยันต์เก่าๆ ตกอยู่ใต้เก้าอี้ เธอหยิบแผ่นยันต์ขึ้นมาดู มันเขียนด้วยอักษรไทยโบราณ เธอพยายามอ่าน แต่ก็ไม่เข้าใจ ทันใดนั้น มิ้นก็รู้สึกขนลุกซู่ แล้วก็มีลมเข้ามาหาตัวเธอ ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง แล้วเธอก็พยายามสงบสติอารมณ์ให้ผ่อนคลาย เธอนึกขึ้นได้ว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางรำในโรงเรียนแห่งนี้ ว่ากันว่าผีนางรำจะปรากฏตัวในโรงละครหลังเลิกเรียน และจะหลอกหลอนคนที่เข้าไปคนเดียว มิ้นเริ่มรู้สึกกลัว เธอรีบเก็บแผ่นยันต์ใส่กระเป๋า แล้ววิ่งออกจากโรงละครทันที คืนนั้น มิ้นฝันร้าย เธอฝันว่าตัวเองกำลังถูกผีนางรำตามหลอกหลอน ผีนางรำสวมชุดไทยสีแดง ใบหน้าซีดเซียว และดวงตาแดงก่ำ มันกำลังยิ้มเยาะเธออย่างน่ากลัว มิ้นสะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกหวาดกลัวมาก เธอไม่รู้ว่าฝันของเธอเป็นลางบอกเหตุอะไร มิ้นตัดสินใจที่จะไม่กลับไปโรงละครอีก แต่เธอก็ยังคงฝันร้ายเกี่ยวกับผีนางรำอยู่บ่อยๆ เธอรู้สึกหวาดกลัวและกังวลมาก เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ฝันร้ายนั้นหายไป วันหนึ่ง มิ้นกำลังเดินกลับบ้านคนเดียว เธอเดินผ่านโรงละครและเห็นประตูโรงละครเปิดอยู่ เธอรู้สึกสงสัยจึงเดินเข้าไปดู แต่เมื่อเปิดเข้าไปแล้ว ก็รู้สึกเหมือนโดนสะกดจิต บรรยากาศโรงละครดูเหมือนมืดสนิท มิ้นเดินเข้าไปข้างใน และเริ่มรู้สึกขนลุก เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากเวที เธอค่อยๆเดินขึ้นไปบนเวที และเห็นผีนางรำยืนอยู่บนตรงกลางเวที ผีนางรำสวมชุดไทยสีแดง ใบหน้าซีดเซียว และดวงตาแดงก่ำ มันกำลังยิ้มเยาะมิ้นอย่างน่ากลัว มิ้นตกใจมาก อยากร้องให้คนได้ยิน แต่ก็ร้องออกมาไม่ได้ เธอพยายามวิ่งหนี แต่ผีนางรำเริ่มตามมา ผีนางรำเริ่มไล่ตามมิ้น มิ้นวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ผีนางรำก็วิ่งตามมาติดๆ ทันใดนั้น มิ้นก็สะดุดล้มลง ผีนางรำกำลังจะถึงตัวมิ้น แต่จู่ๆก็มีคนเข้ามาขวางไว้ คนคนนั้นก็คือคุณครูสอนมิ้นนั่นเอง คุณครูได้นำสร้อยพระที่ห้อยคอมาปัดเป่าผีนางรำออกไป ผีนางรำก็หายไปในพริบตา มิ้นรู้สึกโล่งใจ แล้วก็พูดได้ทันที พร้อมกับบอกคุณครูว่า เมื่อกี้หนูพูดไม่ได้ เหมือนโดนสะกดจิตค่ะ จากนั้นเธอก็ขอบคุณคุณครูที่ช่วยเธอไว้ คุณครูเล่าให้มิ้นฟังว่า ผีนางรำเป็นวิญญาณนางรำที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุบนเวที นางรำผู้นั้นรักการรำมาก เธอจึงไม่ยอมไปผุดไปเกิด แต่กลับกลายเป็นผีนางรำ เพื่อหลอกหลอนคนที่เข้าไปคนเดียวในโรงละคร มิ้นรู้สึกสงสารผีนางรำ เธอตัดสินใจที่จะช่วยผีนางรำให้ไปสู่สุคติ มิ้นและคุณครูไปหาพระอาจารย์ เพื่อขอความช่วยเหลือ พระอาจารย์แนะนำให้มิ้นทำบุญให้กับผีนางรำสม่ำเสมอ แล้วผีนางรำก็จะไปเกิดตามเวรตามกรรมของเธอเอง เธอก็ทำตามที่พระอาจารย์แนะนำ ผีนางรำก็หายไป มิ้นและคุณครูรู้สึกดีใจ พวกเขาคิดว่าผีนางรำได้ไปสู่สุคติแล้ว มิ้นยังคงฝึกรำไทยต่อไป เธอไม่กลัวผีนางรำอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่าผีนางรำได้ไปสู่สุคติแล้ว